นี่ มันยังตึกๆเนี่ยให้ยังอยู่เนี่ย โอ๊ย บอกให้มาถ่ายคลิปก่อนไปกวดเฮียนอยู่คือว่า ตัวที่มากวนอย่างเงี้ยแนวถ่ายคลิปอยู่น้ำยาขนมจีนตีนไก่ สูตรกะทิคือเก่าโอ้ยนั่งบ่ถนัดยืนนั่นหรอกนี่ เทใส่เลยค่ะคนๆเลยเฮ็ดเอาเองแล้วว่าหั่น หม้อบักใหญ่นึง หม้อใหญ่อยู่ข้างนอกหม้อน้อยอยู่นี่แหละ เอาเอาละ ใส่พริกน้ำ ข้นๆมากอืม สีสันแบบ เป็นตาแสบแห้งค่ะตายห้ามห้าม มา แสบๆน้ำกันบัดนี้ กินกับกระเทียมโทนนะคะ อืมหอมห่วยๆ กระเทียมโทนปรุงนี่กินมา หลายอาทิตย์ละว่าได้เบิดจักเที่ย เพราะว่าเปิดยูซิปกับเปิดยูซี่หากับปุ๊กไปเปิดปุ๊กไม่ไปเรื่อยจังซี่นะบ่เบิดจักเที่ยแคบหมูค่ะแคบหมูติดมันกินแล้วติดคอ ถ้าสิได้กินจัดอยู่จังซี่ล่ะ มาเด้อบิ๊กมากินข้าวบิ๊ก จักอยู่แจใด บิ๊กมาเด้อบิ๊ก เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะ เบิ่ง อุ้ย เนี่ยค่ะ เหนียวคักหนึบนึบนึบคัก ไปใส่บุล่ะมาแม่มากิน เอิ้นกับบ่ติงจักอยู่แจใด อืม โอ้แซ่บ อืม นี่ มันยังตึกๆเนี่ยให้ยังอยู่เนี่ย โอ๊ย บอกให้มาถ่ายคลิปก่อนไปกวดเฮียนอยู่ มากินข้าวกัน เร็ว เร็วนะ จะมัน เบียก คือว่า ตัวที่มากวนอย่างเงี้ยแนวถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย
กินเลย
หมอนี่ เดี๋ยวเขาจะกะว่าให้เฮาว่าเฮาบ่กวดเฮียน มา เร็วๆกินข้าว
โอ้ยเดี๋ยวเมียนางกินข้าวโอ้ย
ของบอกเขาบอกว่าให้มากิน
มาขำมาพูด สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกให้มากินข้าวก่อน บอกแสบนึงหนูเร็ว
เดี๋ยวไปดิล่ะ
มา
ให้กินน้ำก็เดี๋ยวไปดิล่ะเออ อ้วนเฮาอีหยังอ่ะเนี่ย
เทใส่แล้วเรียบร้อยกินกินอย่างเดียว
บ่
ใส่ตีนไก่นะมาลองจิ้มมึง
โอ้คือแซ่บแบบวะ
หิวเนาะหิวบักคักเลย
เมียนบ้าน
เบี่ยงแต่เมื่อคืนนี่เท่าเดี๋ยวนี้บ่ได้แซ่เต้าเมียนอยู่
แปลนเบิด
<laughs> แปลนเบิด
อะไรสองเลย
<coughs> หืมหืม
นี่บอก
นี่บ่ แสบมือแสบมือ แสบมือนะ
แซ่บ
อัน พี่น้องบางคนเราก็สิว่าอั่นตั้มตั้มพ่อเจ้าฟ้าวกินอั่นเจ้าย้านผัวจะมากินนำว่า <laughs> บ่แม่น ที่มือฟ้าวๆบางเที่ยอั่น ฟ้าวฟ้าวกินแล้วฟ้าวไปถ่ายไปไปถ่ายรูปว่าซั่นไปรับลูกนี่ก็สิไปรับลูกคือกันเลยจั่นจ้อให้บิ๊กมาฟ้าวถ่ายนำน่ะ
อืม
อืมหอมหลังมา
อืม
มันรู้เวลาเนาะ โรงเรียนลูกตั้มนี่ปิดอยู่ประมาณ จักมื้อฮะ จากวันที่ยี่สิบห้าฮอดวันที่สามมับเลย
บอส
<laughs> อาทิตย์หนึ่งอ่ะ คิดเบิ่งติล่ะ ถ้าแม่น อั่น เด็กน้อยมันหยุดยาวเนาะก็สิพาไปเที่ยวจั่งซี้นะแต่คือสิบ่กล้าไปไสดอกมัน พวกเทศกาล
ปีใหม่เทศกาล ไม่ค่อยอยากพาลูกไปไหน ไม่อยากไปไกล บางคนก็จะขึ้นภูทับเบิกอะไรขึ้นเหนือขึ้นอะไรกันไปเขาน์ดาวน์ แต่เชื่อผมนะครับอยู่บ้านนี่ดีสุดละปลอดภัยพร้อม แออัด แต่ใครสะดวกก็ หืมเฮาดีนะใครสะดวกก็ไปแต่ก็ดูแลตัวเองขับรถดีๆนะครับ
กินไก่เปื่อยมาก
ขนาดห้องระวังพื้นยังยีมาต่ำอยู่ก็เลยต้องระวังซอยกันนะ
จากคนต่างบ้าง
รถล่าแม่น
เดินทางปลอดภัยนะคะ กระเทียมเพิ่ม
เจ็ดวันอันตรายเลยนะปีใหม่
รถมันหลาย
คนที่ขึ้นภูทับเบิกอะไรเงี้ยจะอันตรายหน่อยนะรถมันจะติด อย่าอย่าจี้กันเด้อขับรถนะ
แต่น้องมานี่ก็ยัง น้องซื้ออันนี้มาฝากบ่ได้ซื้อมาฝากหรอกฝากซื้ออยู่ภูทับเบิก <laughs> แล้วเด็ด อืมของผักผักอันผักขา บ้านหิวข้าวแฮง บ่ได้หิวเด้แต่ว่ากินแล้วมันแซ่บแหมก็เลยส่งหิวๆนะคะ แนวมักเนาะ กินเช้ากินแลงก็บ่ได้ กินเช้ากินแลงก็ได้ บางเทื่อมักมักหลายกินอยู่เบิดมื้อ <laughs> ขนมจีน กินหลายปานใดก็บ่มี อันตราย มีแต่ความแซ่บเพราะว่า ทำมาจากข้าวข้าวเจ้านะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารกันเสีย ต้มเบิ่งเลยสามารถพูดได้เลยเต็มปากว่าไม่มีกลิ่นแป้งนะคะ
อู้ไก่
การันตีเลยค่ะ อืม แบบ
หน้าหนาวก็หนาวเพราะยังเงี้ยเนาะ
อืม
นั่น หนาวเพราะกระเทิน
เตรียมตัวหนาวเตรียมอยู่นี่สามรอบสี่รอบแล้วไม่ได้หนาวแค่
อ้าย ปีใหม่ขับรถปลอดภัยกันเด้อครับ ที่ได้หยุดได้ลากันล่ะ ผู้อยู่กรุงเทพสิเมือบ้านกันว่าซั่นเนาะ รถก็น่าจะติดนะใช่ไหม
ก็เขาจะเริ่มหยุดกันแล้วไง
เนาะ ขับรถให้ปลอดภัยไผมาอาศัยมานำกันก็มานำกันได้ก็ดีนะเพราะว่ามันสิได้ประหยัดแล้วก็
ลดลดหลายป่ะ
รถมันจะได้บ่ได้หลายบ่ได้ติดนำ
ส่วนมากบ้านเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละมาด้วยกัน
ผู้ลางคนก็ลองโพสต์เฟซเบิ่งเอาว่า ใครอยู่โซนไหนผมเคยเห็นนะว่าในแบบมันจะมีบางเพจเนาะ
อืม
เป็นกลุ่มเนาะแบบเขาอยู่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วเขาสิเมืออีสานแม่น
ไปนำกันมา หารค่าน้ำมัน
เขาสิโพสต์จะกลับบ้านแบบอุบลมีร้อยเอ็ดยโสแนวนี้
แต่ตัว
ขอไปมีใครจะไปไหมขอไปติดไปด้วยหน่อย ก็มีเด้พี่น้องแบบก็เขาบอกมามาครับยินดี เดินทางกลับด้วยกัน ลองไปหาโพสต์ดูนะ มีคนรับด้วยหลายคนด้วย ที่เคยเห็น
แต่ว่าเขาจะบอกว่า ทุกวันนี้มันไม่ค่อยงานเรามันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนอ่ะมิจฉาชีพมันเยอะไง
อืม อืมเราก็ต้องระวังนะ
อืมระวังเอาค่ะ น่ะนั่งอยู่นี่ก็บ่ว่าบ่คือบ่บ่บ่เคยถืกตั๋วเดะ เพจปลอมตั๋วอยู่ซุอืมเคยเห็น มันจะมาช่วงสินค้าที่เป็นกระแสมากกว่า
สายดื่มก็อย่าเพิ่งดื่มเด้อเมื่อบ้านฮอดบ้านกันจะกิน ไปกินนำพ่อนำแม่กับหมู่พู้นจวดเจ็ดมื้อเจ็ดคืนโลด
<laughs>
อย่าเพิ่งกินยามมา อันตราย
ขอโทษค่ะ เกือบมานั่งซันเขา
จากสิฮอดบ้านบ่ฮอดบ้านนะ
<laughs> ถ้าสมอยากแห้ง มันขึ้นกินแล้วเมื่อกินอีก มันขึ้นกินปลาเมื่อกินกะทิจูใจแห้ง อืม บอกผิดไหม
อืมอร่อย เครื่องแน่นมากเลย
ทำใหม่เมื่อกี้นี่
อืม
เฮาดิเดียว
<laughs>
เหมือนมันรู้เวลานะมันเป็นเวลาของมันเนี่ย
อืม
เราถ่ายคลิปปุ๊บจับกล้องปั๊บมุนหูเลย
ก็ถือละมา เฮานั้นภาษามันนะเนาะ
เผ็ดอ่ะบาด บาดคือคำใหญ่แท้ กินบ่แบ่งผัวเลยขออนุญาตด้วยค่ะขออนุญาตบ่แบ่งผัว อืม นี่มันไทย
บ่จ้ะ เห็นเนี่ยกินกันมีความสุขแล้ว
เขาอยู่ถือเพิ่นว่าหย่อนตัวไปกวนเฮือนเนี่ย
อันนี้อะไรตัว ทิ้งว่ะ
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด แต่ว่าบิ๊กเราเป็นคนกวาดเฮือนอีหลีค่ะตั้ม <laughs> บ่ค่อยได้กวาดดอก บิ๊กเป็นคนกวาดเฮือนค่ะ อีหลีเลย อันนี้เว้าจากใจจริงค่ะ บ่แม่นขี้คร้าน
อืมบิ๊กก็ขี้เกียจครับ
แต่บิ๊กเป็นคนที่รักสะอาดแต่ว่าชอบสกปรก
แต่ถ้าทำแล้ว แต่คันเฮ็ดแล้วก็คือแปลนเบิดน่ะ แต่คันบ่เฮ็ดก็รกคือกัน
ตั้มก็เป็นคนมักสะอาดคือกันค่ะแต่ก็ชอบสกปรก โอ้ยอิ่มอ่ะ โอ้ยอิ่มมากทำไมไม่กินเยอะจังเลยอ่ะ แต่บิ๊กแล้ว บนมากวดแต่ในบ้านเด้นอกบ้านมื้อนี้โอ้ยมันขึ้นเพิ่นดูแต่เมื่อคืนนี่ กวาดบ้านรดน้ำต้นไม้โอ้ยกวาดล้างเบิดทุกหม่องเลยน้ำซอกประตอกประตู แปนแห้งจนบ่กล้าเหยียบขี้ดินพุ่น มันแฉะ น้ำมันรดน้ำต้นไม้หลาย
เอ้าเห็นบ่
กะสิอิ่มตอนนั้นกินเขากินบักหลายหนึ่ง ป้าดพี่น้องคะ ขนมจีนจับหนึ่งตะห่อหนึ่งไหมห่อหนึ่งลวกมาได้ประมาณครึ่งกิโล ซ้ำว่าโปโปปะนั้นเขาเจ้าขายมันโปละยี่สิบนะคะ ทำกินหมดเลย บีเรามากินท่านนิดเดียวเนาะ ค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าแคบหมูกระเทียมโทนขนมจีนของตามมีกะทักสั่งซื้อได้เด้อค่ะผสมคือกันเด้อไปแล้วค่ะพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า